งามแท้ๆน้ำก็ได้
เอ้ยอยากใช้เด้เนาะ <laughs> เอาอดเอาก่อนอดเอาก่อนไว้เนาะจักหน่อยก็ได้ใช้เพิ่นอยู่ดอกแค่นางก็หลายเนาะ
โดย โดยหลายอยู่
เอาไว้นำเนาะแม่เนาะแม่ยังครบคือเก่าอยู่บ่
โอ้ก็ครบอยู่ลูก หนึ่งเนาะสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ 11 12 13 14 15ครบอยู่
15ยังครบคือเก่าเนาะ
บ่มีไฟไปมันนัก
ตั้งแต่สร้างเสามาพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ได้เข้ามาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็มีโอกาสได้ แวะเวียนเข้ามาอีกเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อยู่ที่ทางของทางแม่อุษาเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะมามื้อนี้ก็เจ้าของที่เพิ่นพี่น้องเอ้ยเจ้าของที่เจ้าของดินเพิ่นก็ ถือเสียมมานำเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือเสียมมาเสียหญ้าพี่น้องเอ้ยเนาะพวกนี้
โดย
ว้าจุจาดจุจาดอยู่โดยแม่สบายดีแม่
บ่แห้งยุบหลายอยู่แต่ โดยสบายดีลูก
โดยถือเสียมมานำมื้อนี้เนาะ
โดย คือเสียมาแล้วมื้อนี้บ่ลืมแล้ว
บ่ลืมเลยมื้อนี้เนาะ
โดยใส่ใจอยู่เด้
<laughs> หญ้าเกิดลายเลยเนาะ
ใจก็ไปกับมาอยู่กับเก่านี่แหละ
<laughs> โอ้พุ่นน่ะพี่น้อยมาคือเดียวพุ่นน่ะเป็นกองเลยทั้งนี้
หลาย
ป้าไว้อีกจังหน่อยให้เป็นหลอกขึ้นมาได้นี่เนาะ
แฮงกว่านี้เหยียบก็บ่ได้แล้วนี่เป็น
โดยสบายดีเด้อพ่อเด้อ มาแต่ไสน้อ
ย่างมานี่
มาจอบเบิ่งดินบ่
แม่น
มาจอบเบิ่งดิน
มาไป หัวหน้าชีวิไลเพิ่นเด้วันเฮ็ดเป็นไทยเพิ่นน่ะ
อ๋อ
มาเบิ่งเครื่องว่ามื้ออื่นสิลงมือว่า
อ๋อสร้างที่ว่าเฮ็ดเกาะกระเทอออกนอกลำไส้นั่นบ่
แม่น
โอ้โดย
มาจอบเบิ่งว่ามื้ออื่น
มือนั้นเป็นลงมือนี่เนาะ
แม่นนะ
โดย
เพราะว่าเครื่องบ่มีเด้มื้อนี้
<laughs> โดยว่าแสนสร้างเข้ามามื้อนี้ แล้วก็
มาแล้ว โทรใส่ลาวเลยเครื่องมาแล้วว่า
อ๋อโดย
ยามแลงสิบอกหมู่ว่ามื้ออื่นสิลง
พี่น้องเนาะแต่เว้นช่องหน้านี่จังหน่อยพี่น้อง <laughs> มีโฮมมีเงาเนาะนี่ก็ได้
เฮาก็อยากให้มัน ประเทศแต่เฮาก็อยากให้มันแล้วเด้
เนาะ
เออ ฝนตกฟ้าลงเราสิบ่มีบ่อนอยู่ เดี๋ยวเฮ็ดให้นะ
โดยขอบใจละลายเนาะ
เอออะ
โดยมื้ออื่นเดี๋ยวผู้ใดเดี๋ยวสิอัปเดตเบิ่งเรื่อยๆเนาะพ่อเนาะ
แม่น
โดย <laughs> เอาสบายดีเด้อเนาะพี่น้องเอ้ยสบายดีเบิดสุขสู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะ พบพ้อกัน ครับช่องบ่แสนอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ว่าสิอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยทางต่างประเทศเนาะมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่แสน พาทางแม่อุษาเนาะ ออกมา ที่ของเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ มามื้อนี้ก็คือว่าอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะมา สั่ง แห่สั่งทรายมาพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็อันไปรับทางแม่เพิ่น มา ถือเสียมมานำพี่น้องเอ้ยเสียหญ้าเสียตองนำมื้อนี้แหละเนาะ
เกิดอีหลีเหรอ
เพิ่นว่า <laughs> แต่คือว่าบ่มา
เดือนหน้าแห้งกว่านี้อีก
กลออกมื้อนั้นนี่แฮ่งสิได้กว่านี้ได้นี่นำแม่เนาะ สูบบ่อยู่น้ำอะแม่ ออกคือเก่าอยู่บ่ บังมึงดู
โอ้ยเป็นไดเนาะบัดนี้
ใส่ไมค์ก่อนแม่
โดย
กันเด้อ ที่แต่บ่ต้องเนาะ
โอ้ มันก็เตียง
อันนี้
โอ้งามเลยน้ำเนาะ
เบิ่งหาเย็นบ่
โดยเย็นเลย
เอาเย็นคือเก่าเนาะ
โดย
บ่คือน้ำอยู่ในหนองเด้พี่น้องเอ้ย
บ่แดง
อันนี้น้ำอยู่ในดินสูบขึ้นมาก็มันเย็นแล้วเนาะ
โดย งามแท้ๆน้ำก็ได้
เอ้ยอยากใช้เด้เนาะ <laughs> เอาอดเอาก่อนอดเอาก่อนไว้เนาะจักหน่อยก็ได้ใช้เพิ่นอยู่ดอก
โดย
สูบนี่ไปถ่าต้นหยังอันนี้แม่
จักยังว่าลูกเอ้ยบ่จักคือกันเด้
ฮะ คือเสียบไว้ซื่อก็คือติดเลยอันนี้
อันนั้นนี่ว่าสิปล่อยไว้สิบ่เนาะให้มันมีห่มนี่หั้นนะ
บ่เอาอันนั้นซะก่อน
เอาออกบ่ เพราะน้ำก็งามเลยน้ำก็โอ้ย
หา งามบ่
สะอาดแท้ๆน้ำก็ได้
แห้ง
โดย
โอ้มีฮอดต้นผักขี้เหล็กบัดนี้
บ่ออกอันนี้ชื่อลูกขี้เหล็กบ่ออกได้ไปกิน
เอาไว้กินก่อนบ่
โดยไปกินเด้อขี้เหล็กนี่
<laughs> เอาไว้ก่อนนี่พอดี
บ่มีก็ โดย
เล็ดยอดนี่ห่วยต้มนี่คักปานหยังได้นี่เนาะ แต่ว่าต้นผักขี้เหล็กก็หลายเลยเนาะ
บ่มีก็ต้อง ไปมีบ่มีก็ต้องไปหาเก็บอีกขี้เหล็กก็เลยอันนี้แค่ไหนมีในดินเลยเอาไว้
อันนี้ หญ้าก็หลายเด้อพี่น้องเอ้ยนี่น่ะเนาะ น้ำมันน้ำหญ้ายุบซ้ำบัดนี้
โดย
บ่คันเฮาปะไว้นี่ก็
เดือนนานแห้งก็แตกลูกเอ้ยเต็มไปหมดเลย
มันสิเป็นเครือเนาะ
โดยเป็นแผ่นเอาสิแหล้ว
มันเป็นเครือเป็นหยังไปเฮา ปะไว้มันก็
นี่
เป็นเครือเป็นหยังไปพี่น้องเอ้ย
ป๊าดโตหลายเลยเนาะ
หลายดีเด้ โอ้คันปีหน้าคันเฮาบ่เสียออกนี่ มันเป็นหลอกขึ้นมาแล้วนี่แฮ่งสิหลายกว่าเก่าได้ไหม
โดย ย่างบ่ค่อยได้แล้วมันปักแล้ว
<laughs> โอ้บ่ใส่เกิบมันเผลอเหยียบมันปวดคือหยังนี่เด้ แต่ว่าเป็นยาเด้ของเพิ่นน่ะ
โดย
รถเพิ่นเข้ามาแล้วบ่เนาะเดี๋ยวว่าแสนโทรเบิ่งก่อนเด้อ
โดยลูก
เพิ่นเข้ามาฮอดไสแล้วพี่น้องเอ้ย
อย่านางก็หลาย
ยานางก็หลายเนาะ
โดยหลายอย่านาง
เอาไว้นำเนาะแม่เนาะ
งามแท้ๆบ่เต็มไปหมดป๊าดโต
โดย โทรเช็กเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย
ไว้ใส่แกงหน่อไม้ ทุกอย่างแหละลูกเอ้ยมันสบายแหละมีในดินตัวเอง
แม่น เอาไว้นำตัวใดมัน
โดย ตัวออกก็ออก
บ่แม่นทางเที่ยวเราเนาะ รับอยู่บ่พี่น้องเอ้ย ฮัลโหลอ้าย
ออกมาแล้ว
อ๋อสิออกมาแล้วเนาะตอนนี้ข้อยอยู่ดินพี่เด้อตอนนี้เด้ออยู่ดินจัดสรรพี่มีแต่ว่าเจ้าเข้ามาฮอดหม้องเจ้าอันเคยถอกดินนั่นก็เจ้าตรงเข้ามารถข้อยยืนอยู่ใกล้เรือนหลังคาสีเขียวเด้อ
อ๋อแล่นชื่อเลยบอก
โดยแล่นซื้อมาเลยแล้วก็มันจะมีอันเรือนหลังคาสีเขียวอยู่นี่แล้วก็เจ้าตรงเข้ามาเลยบัดนี้ โอเคอ้ายโอเค โดย พี่น้องเอ้ยเนาะ กำลังเข้ามา <laughs> กำลังเข้ามาเลย
เดี๋ยวนี้หันได
โดย สั่งแห่ทรายเข้ามา ไว้ก่อนเนาะ
โดยลูก
บ่หากเป็นยามน้ำหญ้ายุบนี่เฮาเสียมันก็ออกไวอยู่
โดย
มันเป็นเครือเด้เฮาซับเหง้ามันออกแล้วก็มันก็เบิดไปนำเลยเด้ ก็คือ ต่อไม้ต่อหยังนี่โอ้ลำบาก ได้กลได้หยังอีกเนาะ
แบบนี้ฮะ โอ้ออกเนาะนี่แหละ
<laughs> นี่พี่น้องเอ้ย ตั้งแต่มื้ออันสร้างเสามา
โอ้ยนั่นแหละจังว่าลูกพามาเลยลูกเอ้ยพามาปีใดเดือนใดก็ปีนั่นแหละเฮ็ดได้
<laughs>
นั่นแหละแม่ว่าหนนะมาอยู่พี่แล้วก็
โดย <laughs>
แน่เบิ่งแยงนี่แหละ
โดย เป็นเครือเป็นเครืออยู่พี่แม่
โดย
<laughs> เจ้าเนาะ
ตายเลยได้เต็ม
ตัวนี้ที่ไผจะแม่ฮู้บ่มีเจ้าของคือกันเด้อนี่ก็เนาะ
โดยมีหมดลูกแต่ว่าจักไผเป็นไผแหละแม่ก็บ่ฮู้อันนี้อันนี้
เห็นบ่มัน
ตัวนี้แห้งกว้างตัวนี้เนาะ กว้างอันนี้นี่
กว้าง ยาว
โด
ยาวไปฮอดยาวสุดพุ่นเลยเด้สุดทางเลยเด้
ยทางเบื้องนั้นเบื้องนี้
เอออันนี้มันครึ่งหนึ่งเด้
จอดกันเลย คมช่องตอนประมาณนี้แหละ
แม่นเวลาสองตอนที่นะแต่ว่าหากที่ของแม่นี่คักแล้วเพราะว่ามันมีตะข่ายเด้แม่นี่
ช่องตอน โดย มันรวมเป็นตอนหนึ่ง โดย
ลูกจังว่าเวลาคันคือว่าเราออกมาน่ะนะ คันคือว่าเราออกมาเราก็ เฮ็ดกระต๊อบขึ้นแล้วก็เฮ็ดมีคอกมีหยังไว้พอได้จอดรถจอดหยังซี้นะ
โดย โดย
จอดอัน รถถกรถถีบเรานี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ยลูก เมื่อยดิ
<laughs>
แม่บอกบ่เฮ็ดก็อย่านะไผเสียไปลูกเอ้ย
อืม เฮ็ดได้เนาะ
บ่เอาไปดอกลูกถีบหั่น
โอ้ยเนาะเว้าบ่ได้เด้บางเทื่อเขาเจ้าเอาไปขายเป็นเลขเศษเด้อซะ
แม่นแม่นอยู่ได้อลูกแม่นอยู่
<laughs>
ได้4-50ได้อยู่
แต่ว่าหากแต่ใครอยู่พี่น้องเนาะที่ของทางแม่เพิ่นน่ะมันมีแต่นางเบิดแหละเราปลูกหยังมันก็คักอยู่
โดย อันนี้ใช่ไหมเป็นอันนี้
กกจังหัวน้ำเนี่ยเนี่ย
ฮะ
ในใช้ลูก
บ่ได้รดน้ำเพิ่นดอกอันนั้น
โอ้ยจักจังว่ามันเกิดเองเกิดเองเกิดเอง
มันเกิดเอง
ไหนกกนั่นน่ะชักอยู่เลย
โคกหยังอันนั้นน่ะ
อ๋อ
เอาว่าเพิ่นเอิ้น
บ่ ย้านงาเพิ่นบ่จักเนาะ
หาก
รากบ่
กกน้อย
อันนี้มันแตกกิ่งมาอย่างนี้นะ
โอ้
น่ะ
เล็กขี้เหล็กนั่นอยากเอาไว้ขี้เหล็กเนาะเอาไปกินขี้เหล็กนี่
<laughs> นี่เอาไว้ก่อนก็ได้ต้นอันนี้น่ะบ่ถ้าเรามีแนวเฮ็ดใกล้หยังพู้นเนาะนี่ไว้ห่มก๊อกนี่แหละแม่เอ้ย
อยากเอาไว้ เอาไว้แล้ว โดยอันนี้ก็ไว้เนาะอันนี้
นี่มันห่ม
มันเกิดธรรมชาติเลย
เอาไว้เป็นห่มก่อน
โดย
ซ้ำ
ชาวเขามีแผน
ถ้าเรามีเนาะเรามีแผนการหยังแล้วก็เราจั่งตัดออกก็ได้ดอกบ่ยากดอกเนาะมันบ่ได้ใกล้กันปานใด
อยู่ห่มมัน
เอาไว้ห่มชั่วคราวก่อนซี้หั้นนะซ้ำเรามี
เดี๋ยวบ่
การแผนการปลูกผักหยังหากบัดเรามาอยู่ก็เอาแนวมาปลูกใส่ก็ได้เป็นต้นม่วงต้นหยังซี้เนาะ เอาต้นม่วงต้นหมากลำไย แนวใดมันกินได้ซี้หั้นนะพี่น้องเราปลูกเบิดเนาะ
โดย
ปลูกทุกอย่างที่กินได้ มันก็ใครแน่
พอได้กินเนาะลูกเนาะบัด
พอได้กินเฮาเองนี่แหละบ่ได้ซื้อ
โดย พอได้กินพอได้เล่มกินแน่เก็บกินแน่
ผักหญ้าก็ เอามามันปลูกก็พอได้กินอยู่
โดย
บ่ได้ซื้ออะนะ บ่ได้ขายก็ได้พอบ่ได้ซื้อแหล้วพอได้กินแต่ของเนาะ <laughs> ถ้าเฮารู้ก็
พอได้กินหมดอันนั้นลูกเอ้ย
พอได้กินอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินเนาะลูกก็แล้วซื้อ
แม่นอันนี้หญ้าหยังแม่นี่
อันนี้หั่น
อันนี้บ่เพิ่นเอิ้นหญ้างูเดียบ่นี่น่ะ
โดยแม่นอันนี้ก็ยาคือกันเป็นยากันลูก
เออหญ้าแม่นบ่หญ้างูเดียน่ะ
แม่น เป็นยากันนี่ก็ได้
เออเป็นเครือใหญ่แท้เนาะแม่
คือ โดยคือกันกับตัวนี้แหละนี่คือกันเป็นยา
แม่นบ่ หญ้างูเดียแม่นบ่นี่
โดยคู่กันหั่นนะแบบต้มคู่กันต้มคู่กันหั่นหม้อเดียวหั่น
เอ อ เป็นยาเนาะ
โดยเป็นยาหมด
อืม หญ้ายุบนี่ก็เป็นยาคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
หญ้ายุบนี่แต่ว่าเรา บ่ฮู้ต้องขุดเอารากเพิ่นน่ะว่าแม่
เอาหมดเอาหางเอาหยังนะลูก
เนาะ
อันนี้ฮะ
หอมได้รากเพิ่นหอมได้ มีแต่สมุนไพรทั้งนั้นพี่น้องเอ้ย <laughs> เกิดอยู่ที่ของแม่อุษาเพิ่นนี่แต่สมุนไพรทั้งนั้นเลย เลย โอ้เนาะ คักแต่ในเดียวได้พี่น้องเพราะว่า แบบเวลาเหมาะสำหรับที่ว่าปลูกผักที่นะแบบว่า
ปูขอ
อัน
ขนาดเนาะ
เฮามีตะข่าย
ไอ้เด้บ่เช้าได้ไอ้นี่ก็ได้
หยังเรียบร้อยแล้วนะ อันคือว่าบ่มีตะข่ายนี่ก็เวลาเราปลูกหั้นปลูกนี่มันก็ยังบ่ ยังป้องกันหยังบ่โอเคปานใดเนาะแม่เนาะ
โดย
อันนี้แบบคักแล้วพี่น้องเอ้ยตะข่าย เจ้า บ่เสียงเพิ่นซื้อมาให้เนาะแม่เนาะ
โดยลูกเบาเชียงแล้วว่าเป็นสะพานบุญให้แม่เนาะ
บัดอันตอนใช้นี่เด้ใช่ไหม
แล้วก็ ฮะ
ตอนใช้นี่เด้ตอนใช้ไผใช้ให้
โอ้อันนี้ฮั่น
โดย
โอ้ยก็เพิ่นหมดลูกเอ้ยบ่แม่น เบาเชียงน้อยเพิ่นหาคนอื่น หาคนอื่นหาที่ว่าอยู่แถวเฮือนอันยายเพ็ญนั่น
อ๋อจักว่าพ่อตาเพิ่นน่ะจักบ่
พวก โดยพวกนั้นแหละ
พ่อตาเพิ่นน่ะบ่ใส่ให้
โดย
อ๋อ
นั่นแหละแม่สิเฮ็ดหยังแบบนี้แหละ เอาคันว่ามีผัวยังเพราะว่าแน่ผัวเฮ็ดนะ
<laughs>
โอ้ยผัวได้จ้ะ
เฮ็ดแนวเฮ็ดแนวเฮ็ดเฮ็ด
โดยเบิ่ง
เฮ็ดแนวเฮ็ดได้เนาะเฮ็ดแนวที่เราเฮ็ดได้คือว่าแหละ
นั่นแหละเฮ็ด ได้หั่นแหละเว้ยที่ได้หั่นแหละที่บ่ได้มันบ่ได้ได้บ่แม่นที่ได้หมดแม่ก็มันบ่ได้ทานเทินเคยเฮ็ดแล้วเฮ็ดได้
เออเฮ็ดแนวเฮ็ดได้แหละ <laughs> เออ
อย่างนะปลูกผักปลูกหญ้าได้
เออ
หั่นน่ะลูกเอ้ยมันก็มีหลายอันบ่แม่นที่ว่าเฮ็ดได้หมดหั่นนะ เฮ็ดบ่ได้แล้วกับ
<laughs>
ผู้จักผู้ชายอะไรเฮ็ดนั่นน่ะ
โดย
เฮ็ดได้
เอาพี่น้องเนาะเบิ่งฟังเบิ่งจักหน่อยก่อน รถเพิ่นมาแล้วบ่
โดย หลายแท้เนาะลูกเนาะ
หลายดีเด้
มาแต่เฮิงแล้วเด้มาดินก็เฮิงแล้วมากับลูกนะลูกเอ้ยยังว่า
<laughs> มาแต่พร้อมกันพุ่นบ่
โดยมาแต่พุ่นน่ะลูกหาก็เห็นมื้อนี้อีก
อ่า
คันได้มาอยู่จูดทานแล้วแล้วก็สบายดอกบัดนี้หั่นอยู่กับนี่เลยยังได้ก็ได้หั่นนะ
<laughs> เอออยู่นี่แหละเราก็ค่อยเฮ็ดไปบัดนี้
โดย เบิ่งไปแยงไปนี่แหละได้
เออ ไปแล
ขึ้น้
ว
อะไรมันเป็นอะไร เชียไปหญ้ายุงก็ได้โอ้
แต่ว่าหาก ช่วงมาอยู่ใหม่ๆก็
จักสิเฮ็ดได้เนาะสู่มาใหญ่ๆก็คิดอยู่ได้ใหม่ๆหั่นจักสิเฮ็ดได้บัดนี้หั่นจักสิหาไปใบในใดหั่นนะซั่นนะ
ช่วงใหม่ๆ <laughs> ย่าง
ก็พอแห้งอยู่
ใช้บักย่างเอาก่อนนั่นแหล้ว
อ้าว
ย่าง
คิดหลายอย่างอยู่มาปุ๊บมันสิสมมุติ10มื้อ5มื้อเนาะ
ผู้ใดออกไปซื้อหันซื้อนี่ก็ผู้ใดไป
สิไปทางใดมาทางใดบ่จักคือกัน
ย่างออกไปนี่ได้ไหมฮะก็ย่างไปก่อน
โดยก็ย่างไปพุ่นแล้วลูกเอ้ยเฮ็ดได้ย่างหั้นแหละ
ย่างไป ชามเชิมชามอัน
โดยย่างไป
มีรถมีรางพี่น้องเอ้ยเนาะย่างถ่าไปแล้วเฮ็ดได้จ้ะ
เฮ็ดได้ ไป
อดทนไปก่อนแม่เอ้ยเนาะ
โดย ทนไปก่อนลูกเอ้ย
อดเอา
อดไปนี่แหละเฮ็ดได้เฮาบ่มี
อดทนเอา ต้องท่องไว้ตลอดโลดแม่
โดย
อดทน
สู้ไปนี่แหละคันมีก็ปึ๊บปั๊บเนาะบ่มีเด้ซั่น
<laughs> เลย
นี่ซั่นนั้นเป็นลูกเอ้ย
<laughs>
ก็ดีกว่าดินก็มีแม่นบ่ก็มีนี่
หัก มาอยู่ก่อนเนาะเป็นจั่งใดก็มาอยู่ซะก่อนมาอยู่เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย
โดย เฮือนก็ โดย อยู่ไปนี่ลูกเอ้ยอยู่ไปนี่แหละ
มาอยู่เบิ่งก่อนเป็นจั่งใดก็พี่น้องเอ้ย
โอ้ยอีหลีหลอเนาะ หักมันเห็นบ่
ได้บ่ ระวังเด้มือแม่เอ้ย
หักมันเห็นบ่มันธรรมดาเด้อ อีหลีหลอ
<laughs> หลายเนาะ
โอ้โห ไม่ใช่อีแล้วบัดนี้
เสานับเบิ่งอยู่หาเสาน่ะแม่ยังครบคือเก่าอยู่บ่
โอ้ก็ครบอยู่ลูก
ฮะ
15แล้วก็1เนาะ2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ครบอยู่
15ยังครบคือเก่าเนาะ
บ่มีไผไปมันหนัก
<laughs> ยันไว้ว่ามีคนลอยไปเนาะ
อีหลีแม่ว่าได้คันบ่หนักเอาไปแล้วคนเฮามันบ่แน่นอนดอกลูกเอ้ย
<laughs> ว่าบ่เนาะ
แม่ก็คิดอยู่เรื่องนี้หั่นคิดทุกอย่าง
<laughs> สิได้เนาะมานอนด้วยอยู่พี่น้องเอ้ย
หนักเด้เอาไปได้นะเอาไปบ่ได้ลูกเอ้ย
ยังมันหนักติแม่
คัน โดยคันเบาๆบิวแล้วไปแล้วจงมีตัวเสียแน่นอนคนชื่อมันก็ได้
<laughs> โอ้เสาพี่น้องเอ้ยเนาะ
นั่นจึงว่า คือเก่าลูกเอ้ยบ่เป็นหยังดอก
15ต้นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เงือกอยู่
เพิ่นเอาไปบ่ได้ดอกมันหนัก
ยาวไปเลย
ดีหลอเนาะเบิ่งแน่เขียวแต่ยานางหั่น แกงหน่อไม้เด้เนาะแกงหน่อไม้ใหม่หั่น
คักได้แม่เอ้ย
โดย
แกงหน่อไม้นี่เข้ากัน
แต่มันหายากแต่โอ้ยหน่อไม้ก็ได้ ยังบ่เกิดฝนยังบ่ตก
แต่ว่าช่วงนี้ยังธรรมดาอยู่หญ้านี่นะช่วงอันนี้ยังว่าฝนมันบ่ตกอยู่ได้ไหม
โดย ช่วงฝน โดยฝนตกนี่บ่ได้มาอยู่นี่ป๊าดเด้อ
อันนี้มันเกิดช่วงฝนตกกินนี้เนาะ
โดย
บัดนี้ก็คือว่าฝนตกฮึมเลยนี่มันชื้นเลยนี่นะ
บ่ให้เว้าแหล้ว
เอ้ย
เต็มแล้ว
ปล่อยเสียไปแล้วก็มันก็บ่นั่นปานใดดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
มีแต่ยานางกับยายุบนั่นแหละ
ผลก็หลายอยู่เด้ผลเป็นจุเป็นตุ่มเลยหลายอยู่หลายหลายหลาย
คันว่าเอาตูบมาสิตั้งอยู่ไสหม้องใดก่อนแม่แถวใดก่อนจุดใด แจใดก่อน
ตั้งนี่ใช่เด้เนาะ จะว่าสิตั้งในนี่นะมันใกล้โพดเนาะ
ไส
ว่าบ่เขาบ่ตั้งในนี่ก็ใกล้โพดเนาะใกล้อันนี้น้ำโพดเนาะ
โอ้ย
ตั้งเบื้องนั่น
มันต้องมาอยู่ทางนี้ได้ก่อนแม่
โอ
อยู่แถวบริเวณนี้แหละนี่เจนี่แหละก่อน
้ โอ้อยู่แจนั่นบ่
แม่นอยู่เจนั้นอยู่เหมาะอยู่ อยู่เจอยู่แถวเจแถวหยังนี่แหละก่อน อยู่แถวเจไปก่อนแม่แถวนี้ยันว่า มันแต่ว่ามันระยับระยะอีกบ่แหละ
มันหรือว่าอยู่ในนี่บ่อันนี้ อยู่ในนี่ก็อยู่
อยู่นี่เลยบ่
โดยอยู่ในนี่แหละนี่
มันใกล้กันแน่เนาะ
โดย
<laughs>
โอ้จังหวะ เสียงานนี่แหละ ยังอีเฮามือก็ประมาณ10มื้อแล้วยังสากันนะเพื่อหายเพื่อขวัดอีเด้
เออบ่เป็นหยังดอกแม่ถ้าแม่พร้อมหมดแหละว่าเออแล้วแล้วเด้อ
โดย ยังบ่ทันได้กอง อ้าวยังบ่ทันได้กองเลยนี่ก็ได้
เผาเรียบร้อยแล้วผู้ลูกก็สิเริ่ม
หาจัก่อน
ย้ายมาให้บัดนี้สิเอาสิเว้ากับรถเพิ่นได้มาแก่มา ให้ดอกหมู่หลายเด้มีคนก็มาหลายเด้
อันนั้นได้จังว่า
บ่ได้มีแต่เฮา
กระทั่ง โดย
บ่ได้มีแต่เฮาแหล้วอยู่นี่ก็มันแต่กี้ช่วงมาแรกๆน่ะบ่ได้มีได้แหมจะม้อยอยู่ได้
โอ
อัน้นี้แนมไปทางใดก็มีผู้
ยเนาะอีหลีอีหลอเนาะ
มีแต่ชุมแต่เสามีแต่เฮือน <laughs> มีแต่เฮือนแต่ชานแหละทีนี้
มีแต่เฮือน โดย คือว่าแล้วไผก็มาไผก็มานะลูกเนาะ
เออไผก็มาช่วงนั้นก็เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งนะอยู่นี่น่ะ
โดย เขาก็ตั้งห้านก็แค่นี้เนาะพอบ่เมื่อยเนี่ยว่า
แม่ คันมีร้านค้าอยู่นี่โอ้ยได้ขายอยู่เดะ
โดยผู้มีหั้นนะผู้มีตั้งในกว่าหันขาว่า
เออ เออแม่ได้ตั้งเด้อ
โอ้ยก็บ่มีเงินนะลูก <laughs> อย่าไปว่า อันเรื่องนี้แล้วแหละมันธรรมดาลูกเอ้ยเป็นมื้อ
<laughs> เอาเครื่องมาขายได้บัดนี้ได้ขายดีเด้หมู่บ้านนี่
บ่ได้เด้ บ่ได้
<laughs> อ้าวไปซื้อเครื่องนำแม่นอุตสาหกรว่ะ <laughs> เนาะโอ้ย
เงินก็บ่มีแหละลูกเอ้ยยอมแหละ เฮ็ดทานเทื่อใดก็หมดเท่านั้นบ่อยากเว้า
<laughs>
บางเทื่อก็กินก่อนก็มี บ่อยากเว้าลูกเอ้ยแต่ก็พอได้กินหั้นแหละ
อย่านางกันบ่จิตเอาเมื่อมื้อนั้นได้อยู่บ่เนาะ
เพิ่นไปปลูกนั่นแหละ มื้อนั้นนั่นแหละ
อืม
เพิ่นไปปลูกไว้ บ่มีอยู่บ้านเพิ่นเพิ่นว่าแนวนี้
โดย
มีก็ไกล นอกพุ่นแหละเพิ่นว่าแนวนี้ เอาว่าบ่อึดแต่ยานางนี่
เพราะเมื่อปลูกไว้ว่าเราเอามาปลูกแล้วมันสิติดอยู่บ่แม่
ติดคือเก่าล่ะลูกเอ้ยเอาทางที่ดินที่ดอนหั่นเด้เอามือปึ๊บก็ปลูกปั๊บแล้วแหละมันจะบ่แห้งอะเนาะ
เออ โดยคันว่าเราเอามาปลูกมันบ่ติด
บ่เป็นหยังบ่ตายดอก บ่ตาย
อืม
เห็นแล้วบ่มันยังอันนี้นะ
อย่าว่ามันบ่ติดเนาะ โธ่พี่น้องเนาะสิได้โจะคลิปนี้ไว้ก่อนเด้อพี่น้องเนาะ
ไม่
<laughs> เพราะว่าเพิ่นยังทันมาฮอดพี่น้องเอ้ย
โดย
ก็สิได้ผู้ใดคือสิได้เบิ่ง ในคลิปต่อไปพู้นแหละนี่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเพิ่นยังบ่ทันได้เข้ามาฮอดพี่น้องเราก็เอาเบิ่ง
ไก่เนาะไก่เติบแล้วนี่
แม่นเขาเข้ามาก็นั่นอยู่ เพิ่นมาบุกเบิกแถวแถวดินดงนำบ่แล้วก็ ไผนี่เพิ่นเปิดให้ใช้แล้วเนาะแม่เนาะไผนี่เนาะ
จักลูกโอ้แม่นเปิดให้ใช้แล้วหั่นเด้ ต่อเลยเด้ต่อใช้เฮือนผู้นั้นผู้นี้เลย
<laughs> มีแต่ว่าคันว่าแม่นมาอยู่เนาะคันว่า ว่าแล้วก็คันคือว่าผู้ใดมีงบมีหยังนี่ก็แม่นเข้าได้นะไผนี่เนาะ
โดยลูก
เพราะว่าเพิ่นเปิดแล้วเด้พี่น้องเอ้ย
เปิดใส่เลยเด้ดินขาใดขานั้นเนาะล็อกใดก็ล็อกนั้น
อุ้ย ระวังนี่แม่เอ้ย
อ๋อมัน
ช่วยมือหน่อยเว้ยงุดไปอีกแล้ว
สิเฮ็ดได้ทานเถินก็ได้
ให้ทาน <laughs> คือบ่จับสองมืออัน
นี่
แล้วก็ <laughs>
โอ้ยตายแล้ว
หนังมือเถิกเลยเนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ยเอาพี่น้องเอ้ยเนาะก็สำหรับคลิปนี้เนาะทางหมอแสนสิได้ จบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะพอดีว่าเมื่อกี้นี่ก็โทรหาทางอัน เพิ่นมาส่งแห่ส่งทรายอยู่พี่น้องแต่ว่ายังบ่ทันได้เข้ามาฮอดมีแต่ติดตามในคลิปอีกต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เข้าออกมาแล้วก็ทางแม่เพิ่นเนาะได้
ถอนโอ้
ซับหญ้าซับหยังนี่แหละพี่น้องเนาะอยู่แถวบริเวณนี่แหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเริ่มแปลนแล้วมาก็เดียวรถปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับคือเดียวพี่น้องเนาะทางแม่เพิ่นนะ
เออลูก นั่นแหละยังว่า
<laughs> รวดเร็วอีหลี <laughs> โอ้ยว่าปุ่นปั้นปุ่นปั้นหันนี่ดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
อันนี้นี่ทางนี้แล้วบ่นี่ เอาแม่ใจแม่ใจห่อนได้ โดยกองทานกับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหั่นนะเขาที่มี
บ่ใช่เนี่ยตามมันตัวบ่ทันเฮ็ดทางก็ว่องไวอีหลีเนาะ
ใจ โดยใจห่อนได้ลูกเอ้ยเป็นคนใจห่อน
ใจ เป็นคนใจร้อนบ่
คันไปแล้วไปโลดบ่ไปแล้วบ่ไปจังนะ ใจแบบนั้นโลดแม่น
<laughs> โอ้ยเนาะ ไวเนาะ
โดยสิไปเชียวก็ไปดูได้ใจแบบนั้นโลดได้ คันบ่อยู่ถือว่าอยู่โลดฉันนะแม่ก็ได้บ่ว่าดอก
โดย เนาะไปนั่นบ่ เอาพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้
โดยโดยโดย
จบคลิปไปส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะพบพ้อในคลิปต่อไปอีกบัดผู้ใดถ้าเบิ่งบรรยากาศบัดเพิ่นมาถอกแห่ถอกทรายว่าเฮาสิถอกไว้หม้องใดเนาะพี่น้องเนาะถ้าเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ลำลาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อเนาะสบายดี